สวัสดีครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะพาทุกคนไปดูเจ้าตัวทาคาซาโกะคาซึมะแห่งโรงเรียนไคนันนะครับผม เซนเตอร์สาย support สายเทคนิคที่จะมาในวันที่ สิบเจ็ด นะ ก็ใกล้ๆนี้แล้วนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเสื้อบาส ในเกม Slam Dunk แบบสวยๆ และเนื้อผ้าดีๆ ผมแนะนำ DUDE SPORT ครับผม ชุดบาสแบรนด์ไทย เออ แบบเนื้อผ้านี่very good มากครับอ่าถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถทักไปทางเพจแล้วบอกเขาว่า ถ้าเพื่อนๆมาจากช่องผมมาจาก channel TarcheuiCH สามารถจัดส่งฟรีเลยครับ คือไม่เสียค่าส่งเลยนั่นเอง อ่ะ กลับสู่เรื่องของเราครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูgameplay ของเจ้าตัวนี้นะ ว่าเขามีเทคนิคการเล่นยังไง ควรที่จะจับคู่ลงกับตัวไหนถึงจะดึงศักยภาพเจ้าตัวนี้ได้มากที่สุด อะไรจะเป็นยังไง เขาจะโหดไหม ไปดูดีกว่าครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมแนะนำ Inblack Termgame ฮะ รับเติมเกม Slam Dunk ราคาถูก ลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถูกกว่าการเติมเองแน่นอนครับ วิธีการเติมเนี่ยก็ง่ายๆครับ แค่ทักไปทางเพจของ Inblackm ครับ แล้วก็บอกว่าเติมเกม Slam Dunk ครับ แล้วก็กรอก ไอ ดี Password ครับผมให้เขาไป แล้วก็จำนวนตังค์เนาะ แล้วก็สลงสลีปอะไรเนี่ยก็ให้เขาไปเนาะ ก็ rate ราคงราคาเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับ คุ้มปลอดภัยรวดเร็ว ต้อง Inblackm Termgame
เซนเตอร์สาย support สายเทคนิคคืออะไร จาก status ของเขาเนี่ย เจ้าตัวนี้สามารถทำแต้มได้จากการ dunk จากการ hook เกือบระยะกลาง hook เกือบระยะกลางคืออะไร ประมาณนี้ครับ hook ประมาณนี้แล้วก็สามารถโยกไปทำแต้มจากระยะกลางได้ครับ แต่การ rebound การบล็อกของเขาเนี่ย คือทำได้ครับ เพราะว่า status ของเขาเนี่ยคือดูดิ เก้าสิบแปด rebound บล็อก เก้าสิบห้า คือสามารถทำได้ดีครับ แบบไม่น่าเกลียดอ่ะอ่ะถ้าคะแนนเต็ม สิบ เนี่ย คะแนนเต็ม สิบ ผมให้ประมาณ เจ็ด ครับ แถมมีความคล่องตัวด้วยนะ เออ แล้วเขาเนี่ย ยังสามารถมีความคล่องตัวครับ skill สามารถออกไปสกรีนให้เพื่อนแล้วก็โยกกลับไปใต้แป้นได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วมีการ block out ที่ช่วยเสริมส่งเสริมในการ rebound ของเขาเนี่ยได้ดีมากๆ แต่การ rebound กับการบล็อกเนี่ยคือระยะของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ เพราะพรสวรรค์เขาไม่มีมีส่งเสริมเลยครับ เออ คือไม่มีส่งเสริมเลย แต่เจ้าตัวนี้สามารถทำได้ครับ เจ้าตัวนี้ก็เลยเป็นคำนิยามของคำว่าเซนเตอร์สายเทคนิคสาย support นั่นเอง คือทำได้แทบทุกอย่างครับ ทำได้แทบทุกอย่างเลย แต่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด หมดครับ แต่เรื่องการบล็อกกัน rebound อะไรเงี้ย อยู่ที่ประมาณ เจ็ด ครับ คือจะไม่ค่อยสุด สุดเท่าไหร่ครับ แต่คือไม่ได้แย่ครับ อ่ะคำนิยามของเจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวนี้เหมาะที่จะเล่นแบบไหนงั้นเหรอ อย่างแรกครับ สามารถไปสกรีนให้เพื่อนได้ดีเลยครับ เพราะ skill พรสวรรค์ของเขาเนี่ย คือมีระยะพื้นที่ในการสกรีนเนี่ยกว้างขึ้นครับ และเมื่อฝั่งตรงข้ามชนเราเนี่ย คือมีโอกาสล้มลงไปเลยครับ แล้วยังไม่หมดครับผม เมื่อสกรีนสำเร็จเนี่ย เพื่อนสามารถมีอัตราการชูตเข้าที่มากขึ้นครับ ในบริเวณกว้างเนาะ เฮ้ย ในบริเวณที่แบบไม่มีคนอยู่และสกรีนสำเร็จเนี่ย เพื่อนสามารถชูตเข้าขึ้นครับ คือชูตแม่นนั่นเอง แล้วยังครับ เมื่อเขาสกรีนเนี่ย สามารถพุ่งเข้าไปในวงในได้รวดเร็วครับ และแถมเขามีความคล่องตัวกว่าจุน กว่าอาคังิครับผม แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยยังมี skill เทคนิคก็คือ skill ยกมือ ขอลูกจากฝั่งตรงข้าม อ่า ถ้าเพื่อนๆคิดเนี่ย เห็นมันก็จะเป็นแบบนั้นใช่ไหม แต่ข้อจำกัดของเขาก็คือ ต้องยกอย่างเงี้ย ยกมือเนี่ย ตอนที่เราคิดว่าฝั่งตรงข้ามจะส่งลูกให้เพื่อนฝั่งเขาอะครับ อ่ะ แล้วมันไม่ใช่โอกาสติดตลอดนะครับ คือไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีโอกาสการติด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้ารวมกับการอัพพรสวรรค์ทั้งหมดนะ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่อัพเนี่ย คือโอกาสติดน้อยแน่นอนครับ อ่ะ คือเราต้องเดาทางนั่นเอง เดาทางว่า เอ้ย เขาจะส่งตอนไหน ใช้ skill นี้เลยครับ ก็มาครับผม ก็แมตช์นี้เนี่ย ทาคาซาโกะเล่นโคตรปั่นครับ คือแบบกวนจริง เพราะว่าเขามีซากุระงิครับ คอยยืนใต้แป้นเนาะ มันก็เลยแบบทาคาซาโกะเนี่ย คือจะคอยสกรีนให้โยชิโนริอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการสกรีนของเขาเนี่ย คือแบบจะเด็ดดวงขนาดไหน แล้วนี่ครับ คือแบบมาถึงสกรีนอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่บงไม่บล็อกเลยนะ เจ้าตัวนี้ คือแบบ คือเขาเล่นแบบเหมือนเล่นเล่นกวนนะครับ คือแบบมาขอลูก มายืนงึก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 ดูดบอลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า ถ้าเขาดูดบอลแบบแทบจะทั้งเกมเนี่ย จะได้ลูกบ่อยไหม นี่จัดไปหนึ่งลูก <laughs> เข้ามือไปเลยครับ <laughs> ชูสามครับ โห หกศูนย์แล้วนะ เริ่มเกมมาคือแบบ ป่วนจริง นะ คือไม่ต้องมาดูความเก่งกาจครับ แต่มาดูความกวนครับ ดู ดึง ตึง <laughs> เออ โอ้โห กดส่งรัวๆครับ ทากาสโกะ เออ ส่งให้โยชิ โยชิชูต ฟบ โอ้โห สามแต้ม รูนแน่นว่ะผมว่า โอ้โห เก้า เก้าสองละ อ่ะ นะครับ นี่ครับ ยกมือขอลูกเข้ามือไปครับ อีกลูกหนึ่ง <laughs> ถ้าเราควรใช้ตอนไหนใช่ไหมครับ ควรใช้ตอนที่เราคิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะส่งลูกครับ เออ เนี่ย ตึง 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 แต่บางทีก็ไม่ติดนะฮะ มันเป็นโอกาสติดนะ ถ้าเข้าทุกลูกเนี่ย โอ้โห ผมว่าโกงเกินใช่ปะ เออ คือแบบถ้าเราคิดว่าเขาจะส่งหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช้เลยครับ สวบ โยชิคือแบบส่งลูกตึงตึงตึงเห็นไหมครับดูเห็นไหมครับคือเขากดรัวๆฝั่งตรงข้ามก็ยังส่งอยู่นะแต่บางครั้งคือมันก็ไม่ติดไงครับ โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือแบบ ถามมันเยอะไหมมันเยอะครับแต่มันก็มีโอกาสที่ไม่ติดเนาะนี่ครับแล้วก็สกรีนเข้าไป ตัวสกรีนสายเทคนิคเออสายเทคนิคคืออย่างนี้ไงครับสามารถสกรีนได้ปั่นป่วนด้วยด้วยดึงดึงฟึบบล็อกไปครับเฮ้ย บล็อกเฉย เนี่ยบางทีก็ไม่ติดนะครับเห็นไหมคือเขากดแบบรัวเกิน <laughs> คือมึงจะมาดุมึงจะมาขอบอลอย่างเดียวเลยเหรอใช่เหรอนี่ครับสกรีนไปสวบว้าว นี่ครับเดี๋ยวเขาเล่นลูกสูตรเนาะส่งให้โยชิโยชิโยกแล้วก็สกรีน ลงไหมซึบมันไม่ใช่ลูกสูตรหรอกคือมันก็หลายคนเนี่ยนะทำกันบ่อยครับเริ่มเกมมาปุ๊บสกรีนปุ๊บแล้วให้เพื่อนเนี่ยคือแบบ เขาเรียกว่าอะไร โยกครับเออโยกมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะสกรีนอีกฝั่งตรงข้ามใช่ไหมอ่ะแต่ก็ไม่ลง <laughs> นี่ครับโยชิโอ้โหเมื่อกี้โยชิโยนนะเข้าแล้วโยนเรียบร้อยป๋องเอ้าไม่ลงเฉยครับงี้อืมเดียวตะ ตัดลูกได้ครับคือใต้แป้นเนี่ยตอนเนี้ยคือซากุระงิมันดีกว่าอยู่แล้วครับบล็อกดีกว่า rebound ดีกว่ามันเขาก็เลยให้ซากุระงิเนี่ยไปอยู่ใต้แป้นเนาะแล้ว ทาคาซาโกะเนี่ยคือคอยสกรีนอย่างเดียวเลยครับคือไม่บงไม่บล็อกแล้วอะสกรีนแล้วก็ดูอย่างเดียวตึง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  <laughs> อะไรวะเนี่ย เรื่อง rebound กับบล็อกเนี่ยผมว่าซากุระงิแม่งสุดจริงว่ะผมว่าพิ้วด้วยไงแถมมันมีความเร็วอ่ะเอ้ยโอ้โหสกรีนมาเกือบลงแล้วเมื่อกี้งี rebound แล้วก็ส่งให้โกะโกะให้โยชิโนริโยชิ ส่งให้โกะโกะส่งให้โยชิโยชิโยกโอ้โหมากิลงไปแด้เลยครับแล้วก็ลงไปครับสามแต้มยังสวยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวนะตึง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  <laughs> คือเริ่มเกมมาไม่ทำอะไรมันกดขอลูกอย่างเดียวเลยคือเราต้องเดาทางใช่ไหมว่าเอ้ยมันจะส่งตอนไหนฝั่งตรงข้ามส่งหน่อยกดแม่งทั้งเกมแล้วคนนี้ตึงตึง <laughs> งีส่งให้โกะเข้ามือเลยครับเมื่อกี้คือเราต้องเดาทางเนี้ยอันนี้คือแบบอันนี้คือเขาป่วนครับดูตึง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  <laughs> คือมึงไม่ทำอะไรแล้วอ่ะรอสกรีนกับขอลูก <laughs> คืออย่าหาทำนะอันนี้เขาน่าจะแบบแกล้งเล่นเนาะ งี rebound ปุ๊บแล้วก็ส่งให้อุ้ยโดนตัดบอลครับอือยังไงโอ้โหโดนบล็อกหงีบล็อกโอ้โหหงีแม่งรับตายแป้นบทตายแป้นอย่างเดียวเลยอะ <laughs> โกะมึงก็ไม่ช่วยเพื่อนเลยคอยสกรีนอย่างเดียวเลยอะ คอยมาอยู่สกรีนแล้วก็ดูดแล้วก็ดูดอย่างเดียวเลยถึงอย่างโอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย สกรีนโอ้โห อะไรมึงทาคาโกะแม่งเล่นกวนจัด <laughs> กี่ลูกแล้ววะเนี่ย กี่ลูกแล้ววะใครนับบ้างครับดูยังไม่หยุดเลยตึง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  <laughs> เดี๋ยวนะมันเล่นอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เหลือเวลาสามสิบวิอ่ะยี่สิบหกต่อยี่สิบส่งลูกแล้วก็สกรีนว้าวโอ้โห กระเด็นเลยครับโดนบล็อก <laughs> โอ้โหเข้าไหมโอ้โหโยชิไม่เข้าครับ โยก อึบยังหวังว่าคงจะเข้ามืออีกนะ โอ้ยคือแบบถ้าถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามคือแบบหลอนๆเนี่ยส่งอย่างเดียวแล้วเราไปดูดเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยเลยลูกนี่มาอยู่ฝั่งเราเลยส่งลูกมาให้เราเชยแล้วที่สามวีครับน่าจะจบเกมต่อฝาลงนะดูโชว์ชูมือขึ้นตรงตรง เออ เออ คือตัวนี้เนี่ยบล็อกได้ rebound ได้ปกติโอ้โหสกรีนแล้วก็ลงไปแน่เลยเมื่อกี้บล็อกได้ rebound ได้ปกติครับแต่ระยะบล็อกเขาเนี่ยคือจะไม่กว้างสักเท่าไหร่ครับการ rebound ก็ไม่ได้ดีมากครับคือสามารถทำได้นะแต่มันไม่ได้ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากเนาะ ก็จบเกมไปครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้เนี่ยคือไม่เทคโนเทคนิคและเน้นฮาอย่างเดียวครับเน้นป่วนนะเน้นกวนเออก็เพื่อนๆชอบเนี่ยฝากตบไลค์ตบ subscribe ให้คนละทีนะครับอ่ะก็จะขอบคุณมากๆนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน